หลายคนเคยใช้ indicator Supertrend และ CCI แล้วรู้สึกว่าทำไมสัญญาณมันดูง่าย แต่เวลาเทรดจริงกลับขาดทุนทั้งที่กราฟขึ้น แต่พอร์ตกลับลง มันเพราะอะไรกันนะครับ วันนี้ผมจะเฉลยให้ฟังทั้งหมด การเล่น CCI และ Supertrend นั้นมันเหมือนกับการเล่นดนตรีนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเล่นกันคนละจังหวะ Supertrend บอกขึ้น CCI ยังบอกว่าลงอยู่ แล้วเราไม่มีการจูนสัญญาณจูนจังหวะให้มันตรงกัน แบบนี้พอร์ตพังแน่นอนนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูเทคนิคการจับจังหวะ จูนจังหวะให้มันตรงกัน ระหว่าง Supertrend และ CCI เรียกได้ว่าเป็นแบบมืออาชีพเลยนะครับ เพราะว่าระบบเดียวสามารถทำกำไรได้จริงบนกราฟของ Tickmill Broker และผมมีผลทดสอบกับคู่เงิน UJ Time Frame 4 ชั่วโมง ตลอด 2 ปีที่ผ่านมาสามารถ turn กำไรได้มากกว่า 324% Win Rate สูงมากกว่า 60% เหมือนเดิมคือเพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมแต่เชื่อในสถิติ เดี๋ยวเราลองไปดูสถิติการเทรดจริงกันก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเจาะลึกถึงวิธีการเทรดกัน ถ้าพร้อมแล้ว let's go มาดูผลการทดสอบจริงกันนะครับ ในคู่เงิน UJ Time Frame 4 ชั่วโมงบนกราฟของ Tickmill Broker Broker ที่มี FCA License จาก UK นะครับ มาตรฐานใบอนุญาต Forex Tier 1 ระดับโลกนะครับ พอร์ตหลักๆของผมก็ใช้อยู่ที่ Tickmill Broker เนี่ยแหละครับ จุดเด่นของ Tickmill Broker นั่นคือมีค่า spread บวก commission ต่ำมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับโบรกเกอร์ที่มาทำตลาดในประเทศไทย และถ้าเพื่อนๆต้องการเปิดประสบการณ์กับ Tickmill Broker วันนี้ผมมีดีลพิเศษนะครับ มีค่า spread บวก commission ที่ต่ำพิเศษลงไปกว่าปกติอีกนะครับ เพียงแค่เปิดบัญชีผ่านลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เท่านั้นนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ rate ค่าคอมมิชชั่นและค่า spread ที่ต่ำกว่าปกติลงไปอีกนะครับ ใครที่สนใจและยังไม่มีบัญชีกับ Tickmill Broker เรียนเชิญได้เลยครับ มาดูผลการทดสอบจริงกันนะครับ โหดมากๆนะครับ ผมบอกเลยผมทดสอบตั้งแต่ปี 2023 นะครับ วันที่ 1 มกราคมจนถึงปัจจุบัน คือเดือน 10 ปี 2025 นะครับ ระบบนี้ก็สามารถอยู่รอดและทำกำไรได้เกือบ 2 ปีแล้วนะครับเพื่อนๆ ผมใช้ Risk per trade ที่ 5%นะครับ ทุนหมื่นเหรียญ RR 1.5 เท่า Win rate สูงถึง 60.66%นะครับ P&L turn กำไรได้มากถึง 324%นะครับ เทรดไปทั้งหมด 61 ไม้ ชนะ 37 แพ้เพียงแค่ 24 ไม้ Profit Factor เกิน 2 นะฮะ อยู่ที่ 2.31 Maximum Drawdown ต่ำเพียง 14.26%เท่านั้นเองนะครับ ถึงแม้จะใช้ Risk per trade ถึง 5%เองก็ตามนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ต้องการนำระบบนี้นะครับไปทำการต่อยอดในการสอบกองทุนนะครับ ก็อย่าลืมลด Risk per trade ตรงนี้ลงนะครับ เพื่อกด maximum drawdown ตรงนี้ให้ต่ำลงนะฮะ ส่วนกำไรก็อาจจะได้ลดลงเล็กน้อยนะครับ แต่ผมมั่นใจว่าถ้าเพื่อนๆทำการทดสอบและเทรดอย่างมีวินัยจริงจังตามเงื่อนไขที่ผมกำลังจะสอนนะครับ รับรองเพื่อนๆสอบกองทุนผ่านอย่างแน่นอนนะครับ เหมือนเพื่อนๆอีกหลายท่านที่ติดตามในช่อง Sharingtrade School อยู่ โอเค เดี๋ยวลองไปดูการ setup หน้าจอนะครับว่า Supertrend เซตค่าเท่าไหร่และ CCI เซตค่าเท่าไหร่กันนะครับ เชิญรับชมต่อได้เลย เอาละครับ AI Forex Hunter เดือนตุลาคมปิดบวกต่อเนื่องอีก 1 เดือน บนพอร์ตจริง Tickmill Broker มีกำไรสะสมสูงสุดทะลุ 103%ไปแล้วนะครับ ระบบนี้ออกแบบให้ชนได้ทุกข่าวทุกสถานการณ์ มี stop loss ทุกไม้ เน้นความปลอดภัยก่อนการทำกำไร และยังเพิ่มผลตอบแทนได้อย่างต่อเนื่องทุกเดือน AI จะเลือกเข้าเฉพาะจังหวะที่คุ้มค่าที่สุด และคุม maximum drawdown ต่ำกว่า 20%บริหารความเสี่ยงแบบมืออาชีพ นี่คือระบบที่จะช่วยให้เพื่อนๆเทรดแบบมืออาชีพโดยไม่ต้องเฝ้าหน้าจอ เพื่อนๆท่านใดสนใจแอดไลน์ sharingtrade School ตอนนี้ได้เลย มาปั้นพอร์ตไปด้วยกันกับ AI Forex Hunter พร้อมกับเพื่อนๆกว่า 1,000 ท่าน โดย indicator ที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ ตัวแรกก็คือตัว Supertrend นั่นเองนะครับ Supertrend นะครับให้เพื่อนๆเซตค่าเป็น 10 และ 3 นะ ATR Length คือ 10 และ Factor คือ 3 ครับก็จะเป็นตัวลักษณะสีเขียวแดงตรงนี้นะครับสำหรับ Supertrend ถัดมานะครับคือตัวเครื่องมือสำคัญอีกหนึ่งตัวนั่นคือตัว CCI นะครับตัวย่อ CCI นะครับตัวเต็มคือ Commodity Channel Index นั่นเอง ใช้ period คือ 50 นะครับ ตัว source นะครับให้ใช้ HLC หาร 3 และโซนนะครับจะใช้โซนเป็น 100 และลบ 100 นะครับ ตัวโซนตรงกลาง middle band ตรงนี้ไม่ต้องใช้ และสุดท้ายนะครับใช้ในการกรองเทรนด์นะครับแต่ไม่ได้มีส่วนร่วมในการออกออเดอร์นะฮะนั่นก็คือตัว EMA นะครับเหมือนเดิมเจ้าเก่านะฮะวันนี้ใช้ period เป็น 350 นะครับเพื่อนๆเซตตามได้เลยก็จะเป็นตามนี้นะครับไว้กรองเทรนด์เดี๋ยวเรามาดูนะครับ setup การเทรดขาขึ้นกันก่อนเลยฮะดูตัวอย่างเพื่อความเข้าใจที่มากขึ้นนะครับตัวอย่างขาขึ้นนะครับ step ที่ 1 นั่นคือผมจะใช้ในเรื่องของ EMA filter นะครับซึ่งปัจจุบันเพื่อจะเห็นว่าราคาปิดนั้นสูงกว่าตัว EMA 350 อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น step ที่ 1 ง่ายๆนะครับ step ที่ 2 ถัดมานะครับ ผมจะใช้ในเรื่องของ Supertrend Filter นะครับ Supertrend Filter นั่นคือถ้าเราต้องการจะเทรดในกรณีหน้าขึ้นนะครับ หรือว่าขา buy นะ ง่ายที่สุดก็คือต้องเปลี่ยน Supertrend นะครับ จากสีแดงให้กลายเป็นสีเขียวก่อนนะครับ ในอันดับแรกนะ ลองดูนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้จะเห็นว่าราคาปิดก็สูงกว่า EMA 350 และ Supertrend ก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวเรียบร้อยนะครับ จากแดงเป็นเขียว เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ step ที่ 2 ผ่านแน่นอนนะครับ ถัดมา step ที่ 3 นะครับ ที่เราจะ sync เอาตัว CCI กับ Supertrend ให้เป็นจังหวะเดียวกัน นั่นคือต้องให้ CCI นั้นทะลุ 100 ขึ้นไปนะครับ CCI นั้นจะเป็นโซนนะครับที่เคยตั้งไว้คือลบ100 กับ 100 นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ตัว CCI นั้นทะลุ 100 นะครับ แสดงถึงแรงซื้อมหาศาลนั่นเองนะครับ แท่งที่ทำให้มันเป็น 112 ได้นะครับ ก็คือแท่งเทียนแท่งนี้นะครับ ดังนั้นอันนี้คือ step ที่ 3 ง่ายมากๆนะครับไล่มาเลย EMA filter Supertrend filter และ CCI filter นั่นเอง หลังจากนั้นเพื่อนๆสามารถกดออเดอร์เปิด buy ได้เลย SL วางไว้ที่ Supertrend เส้นเดี่ยวนี้แหละฮะ แล้วก็ตั้ง RR ไปนะครับที่ 1.5 เท่า โอเค ตรงนี้ก็ปิดไปได้1ออเดอร์นะครับ ออเดอร์นี้เคลียร์ตรงนี้นะครับ ปิดไปเรียบร้อย ถัดมานะครับ ผมจะเรียนให้เพื่อนๆดูนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้เส้น CCI นะครับ ก็วกกลับลงมาในโซน และดีดกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับคำว่าดีดกลับนั่นคือแสดงว่า CCI เป็นไงครับ CCI นั้นทะลุ 100 ขึ้นมานะครับ แต่เราเข้าได้ไม่เอ่ยตรงนี้ เข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่า CCI มันถูกขัดแย้งด้วยอะไรครับ Supertrend แบบนี้ถือว่าคนละจังหวะ จังหวะเดียวกันคือตรงนี้ครับตรงนี้เป็นแท่งที่ CCI เปลี่ยนจากแดงนะครับเป็นเขียวและ CCI ก็ทะลุ 100 อยู่นะครับ อยู่ที่ประมาณ 143 เพื่อนๆสามารถเข้าออเดอร์ได้อีก 1 ครั้งนะครับ SL วางไว้ที่ Supertrend เส้นล่างสุดนะครับ RR วางไว้ที่ 1.5 เท่า เราจะต้องพยายามปรับจังหวะนะครับ มันจะกรองกันไปเองนะครับ ตัว CCI กับ Supertrend นะครับ ถ้าดูคลิปนี้จบรับรองเทรดเป็นอย่างแน่นอนนะฮะอันนี้จบไปอีก 1 ไม้ ถัดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมีไม้ที่แพ้ให้ดูด้วยนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้เป็นไงเอ่ย Supertrend นะครับ เพื่อนๆอยากให้ดูช็อตตรงนี้ดีๆนะครับ มันมีไม้ที่เสียอยู่ เมื่อกี้ปิดไปได้นะ ไม้ที่เสียคือตรงนี้ครับ ช็อตตรงนี้นะครับอยากโฟกัสให้เพื่อนดูหน่อย CCI นะครับดีดกลับขึ้นมาและ Supertrend ก็เป็นสีเขียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีออเดอร์ติดมือมาตรงนี้ 1 ไม้นะครับ เปิด buy ตรงนี้เลยเห็นไหมที่ CCI มาทะลุโซนของ Overbought ขึ้นมานะครับ หรือเกิน 100 ขึ้นมานั่นเอง SL วางไว้ตรงนี้ RR ก็ตั้งไว้ 1.5 เท่านะครับแต่ไม้นี้เราเป็นไงฮะ loss นะครับ เสีย เห็นปะก็มีชนะ 1 ชนะ 2 แพ้ 1 เห็นไหมเราก็ไปต่อนะครับ พยายามสอนเพื่อนๆดูจังหวะให้เป็นนะครับ ตอนนี้ Supertrend เนี่ยมันแดงอยู่นะครับ แล้วก็ Supertrend เป็นเขียวละ แต่อะไรครับ CCI มันไม่ได้ขึ้นไปทะลุ 100 นะครับ แสดงว่ามันไม่ได้ขึ้นจริงนั่นเอง จังหวะเห็นปะมันลงเห็นปะเพราะฉะนั้น loop ตรงนี้ที่เป็น sideway ช่วงนี้นะครับ เราไม่เสียเลยนะเด็ดมากๆนะครับ ระบบนี้เทรดไปตามระบบเรื่อยๆครับ ตรงนี้จะเห็นว่า Supertrend เขียวนะครับ และ CCI นะครับ ก็สามารถทะลุโซน 100 ขึ้นมาได้อีก เห็นปะเพื่อนๆตาม step เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถใส่ออเดอร์ด้านบนได้เลยนะครับ ที่แท่งเทียนแท่งนี้ SL นะครับ วางไว้ที่โซนด้านล่างตรงนี้นะครับ RR 1.5 เท่าคำนวณความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งนะครับเพื่อนๆตรงนี้ก็ TP ไปพอดีเป๊ะเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมเทรดตามระบบมันไม่ได้ยากเลยนะครับ การเทรดแบบไม่มีระบบเนี่ยนะฮะความเสี่ยงสูงจริงๆนะครับ และโอกาสชนะตลาดในระยะยาวก็ยากมากๆ อยากให้เพื่อนๆดูช็อตนี้ดีๆนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ Supertrend เป็นสีแดงแล้วนะครับ ราคาปิดก็ต่ำกว่า EMA 350 แปลว่าเราต้องเทรดขาเลยครับ ขาลง เพราะฉะนั้นเราจะใช้สิ่งสุดท้ายนะครับ ก็คือตัว CCI filter นะครับ เข้ามาเห็นปะตรงนี้ราคานะครับ CCI นั้นทะลุลบ 100 ลงมา แปลว่าอะไรครับ โมเมนตัมขาลงชัดเจนสุดๆ เพราะฉะนั้นเราจะเข้าแท่งเทียนแท่งนี้เลยนะครับ เป็นแท่งแรกๆเลยนะครับ ที่ปิดได้ต่ำกว่า EMA 350 นะครับก็เข้าไปตามนี้เลยนะครับ RR ก็วางไว้ที่ 1.5 เท่า Setup Sell แล้วนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆ ทบทวนอีกครั้งนะครับ ราคาปิดต่ำกว่า EMA นะครับ 350 Supertrend แดง และ CCI ทะลุลบ 100 ลงมานะฮะเราก็สามารถที่จะเข้าออเดอร์ได้เลย ตรงนี้ก็ TP ไปนะครับ อาจจะรอเวลาสักเล็กน้อยนะครับ บางไม้ก็แป๊บเดียวนะครับ บางไม้ก็ใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งละกัน แต่ว่าเราเน้นเทรดเอากำไรนะครับ ไม่ได้เน้นเทรดเอาจำนวนไม้ที่เยอะๆนะครับ ถ้าให้เลือกระหว่างเทรดได้กำไรเยอะกับเทรดได้ไม้เยอะ เอาอันไหนครับเพื่อนๆ แน่นอนนะครับ เราก็ต้องเทรดเอากำไรเยอะใช่ไหมครับ ตรงนี้ช็อตตรงนี้เห็นไหมเพื่อนๆ Supertrend มันขัดแย้งกับตัวอะไรครับ CCI เห็นไหม CCI ทะลุ 100 ขึ้นไปข้างบนนะครับ แต่ว่า Supertrend นั่นก็อะไรครับ เป็นสีเขียวนะครับ แต่มันก็ขัดแย้งกับ EMA อีก เห็นไหม มันก็จะกรองตรงนี้ทิ้งไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องกังวล ไปต่อนะครับ เราต้องการสีแดงเท่านั้นนะครับสำหรับ Supertrend เห็นปะอันนี้แดงนะครับ แดงแท่งแรก แต่อะไรครับ แท่งนี้ Supertrend มันผ่านแล้วแหละ แต่ CCI ไม่ผ่านนะครับ CCI อยู่ที่ 43 แท่งถัดมา CCI ลบ 127 แท่งนี้นะครับ คือแท่ง setup ทันไหมเพื่อนเนี่ยที่มันเข้ามาสู่โซนทะลุลบ 100 ลงมานะครับตรงเพื่อนๆสามารถที่จะใส่ออเดอร์ตรงบริเวณแท่งนี้นะครับ SL วางไว้ที่ Supertrend ด้านบนนะครับ RR 1.5 เท่า เรียบร้อยอีก 1 ไม้ ขา sell ก็ได้กำไรไปทั้งหมดเลยครับ 2 ไม้เต็มๆนะครับ 1 และ 2 เห็นไหมผมสรุปอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับเทคนิคนี้นะครับ 1 ก็คือเราจะใช้ในเรื่องของ EMA filter กรองเทรนนะครับ ถ้ากราฟราคาอยู่ด้านบนนะครับ ก็ buy อย่างเดียว ถ้าอยู่ด้านล่างก็ sell อย่างเดียวนะครับ และใช้ในเรื่องของ Supertrend ถ้าขาขึ้นก็ต้องเป็นแดงเป็นเขียวนะครับ ผนวกกับตัว CCI นะครับ ที่ต้องทะลุโซน 100 ขึ้นมานั่นเองถึงจะใส่ออเดอร์ได้นะครับ แบบนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถทำกำไรได้ 3-400% ในคู่เงิน EU Time Frame 4 ชั่วโมงได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปวันนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับ แล้วถ้าใครอยากให้ผมทำระบบแบบไหนก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันด้วยสำหรับวันนี้ผมและทีมงานขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ใน EP หน้าสนุกแน่นอน สวัสดีครับ